Built in Craft รับออกแบบตกแต่งภายในครบวงจร ด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัยที่สุดในภาคอีสาน วันนี้นะครับผมจะพาเข้ามาชมในโรงงาน ว่าเรามีวิธีการผลิตและติดตั้งอะไรกันยังไงบ้างนะครับ ขั้นแรกก็เดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องจักรกันก่อนเลย ที่นี่มีเครื่องจักรที่ล้ำสมัยมากๆในแต่ละด้านนะครับ เช่นเครื่อง CNC เครื่องปิดขอบ เครื่องเจาะข้าง เครื่องตัด แล้วก็เครื่องหุ้มสีนะครับ ไม่ต้องพ่นไม่ต้องทาเลย อย่างเครื่องนี้คือเครื่องตัดนะครับ เราสามารถตัดไม้พร้อมกันทีเดียวได้เป็นปึกๆ เนียนกริบเลยนะครับ ไม่มีการพลาดเลยนะฮะ ส่วนนี้คือเครื่องปิดขอบครับ การปิดขอบนี่สำคัญมากๆเลยนะครับ ถ้าเราปิดขอบ protect ขอบไม่ดีเนี่ย มันจะทำให้เห็นไส้ไม้ แล้วก็จะทำให้ความชื้นอะไรต่างๆเนี่ยเข้าไปในไม้ทำให้ไม้บวมได้นะครับ ส่วนมากในโรงงานเราก็จะใช้ไม้เคลือบเมลามีนนะครับ มีทั้งหนึ่งหน้าและสองหน้า ก็จะมีอยู่ประมาณห้าสี สีขาว สีไม้อ่อน ไม้เข้ม ไม้กลางนะครับ แล้วก็สีเบจ อย่างเช่นที่เห็นอยู่ในภาพนี้นะฮะ พอปิดขอบเสร็จไม่กี่วินาทีนะครับ ก็ออกมาแล้วนะครับ เนียนมากๆนะครับ มันลบเหลี่ยมลบมุมลบคมออกให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ดูมีความเป็นมืออาชีพนะครับ มีความเป็นมาตรฐานมากกว่าที่เราจะใช้คนมานั่งปิดทีละเส้นทีละเส้นนะครับ ตัวนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญ ส่วนพอเราตัดเจาะประกอบอะไรเสร็จแล้วก็เราจะเอามาขึ้น mock up นะครับ ลองประกอบติดตั้งที่โรงงานก่อนนะครับ ว่ามันทำเสร็จออกมาแล้วมันจะเป็นยังไง มันใช้งานได้ดีหรือเปล่านะครับ ก็จะมีสติกเกอร์คอยกำกับนะครับ มี คิว อาร์ code คอยกำกับว่าไม้แผ่นนี้เครื่องจักรมันต้องทำอะไรกับมันบ้าง เจาะรูกี่รู เจาะรูอะไรบ้างนะฮะ ติดอุปกรณ์ fitting ต่างๆเนี่ยก็จะอยู่ในขั้นตอนนี้เลยนะครับ ช่างก็จะเอาแบบมาดูเปรียบเทียบนะครับ ว่าพอประกอบขึ้นมาแล้วเนี่ยมันตรงตามกับแบบหรือเปล่านะครับ
พอประกอบเสร็จแล้วเราก็จะทำการ คิว ซี กันอยู่ที่นี่นะครับ บานพับลังลิ้นชักต่างๆต้องสามารถใช้งานได้ดีนะฮะ ส่วนอันนี้คืองานจริงที่เรากำลังติดตั้งอยู่ที่บ้านลูกค้านะครับ หน้างานก็จะไม่สกปรกไม่เลอะเทอะมากมายนะครับ เพราะว่าทำเสร็จสิ้นมาจากโรงงานแล้วนำมาประกอบที่นี่ ส่วนนี้คือผลงานภาพออกแบบและภาพผลงานจริงนะครับ มีเปรียบเทียบกันให้ดูแบบจะๆอ่าออกแบบมายังไงของจริงก็เหมือนอย่างนั้นเลยนะครับ เป๊ะๆเลย หน้าบานเฟรมอลูมิเนียมกระจกอะไรเงี้ยเราก็สามารถทำได้เช่นกันครับ เรามีทีมงานมืออาชีพที่พร้อมดูแลทุกๆท่านนะครับ ส่วนเรื่องการขนส่งก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เรามีรถที่ได้มาตรฐานนะครับ เนี่ยฮะ สามารถส่งได้ทุกที่นะครับ ชิ้นงานปลอดภัย ยินดีให้บริการทุกท่านครับ